ถ้าพูดถึงเทศกาลตรุษจีน ใครหลายๆ คนคงคิดถึงอั่งเปาหรือแต๊ะเอีย แต่ทราบหรือไม่ว่าแต๊ะเอียหรือเจ้าอั่งเปาอันนี้แตกต่างกันอย่างไร และมีความหมายว่าอย่างไร ติดตามรายงานนี้ครับ ตรุษจีนปีนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 19 กุมภาพันธ์ นอกจากการรวมเครือญาติกันแล้ว สิ่งที่เด็กๆทุกคนตั้งตารอคอย คือซองสีแดงจากญาติผู้ใหญ่ เรียกว่าอั่งเปาหรือแต๊ะเอีย โดยซองสีแดงเป็นสัญลักษณ์ที่จะแสดงถึงความโชคดี และเงินที่บรรจุภายในมักนิยมที่จะใส่เป็นเลขคู่ ส่วนเลขที่นิยมที่สุดคือเลข 8 เพราะมีความหมายในภาษาจีนถึงความรุ่งเรืองและร่ำรวย และที่ถืออยู่นี่คือซองอั่งเปานะครับ ซึ่งแต่ละซองก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นซองนี้อ่านว่าซิ่งนี่ห่อแปลว่าเป็นปีที่ดีและเป็นปีที่มงคลในปีนี้ครับ ส่วนอันนี้แปลว่าร่ำรวยเงินทองร่ำรวยทรัพย์สินจำนวนมากครับ สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ
เด็กหญิงโยภาสัจจาเทพาพรค่ะ
ชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อหงค่ะ
อ๋อ น้องหง ปีนี้น้องหงได้อั่งเปาไหม
ยังค่ะ
อ๋อ แล้วไอ้เอาโกไม่ให้เขาเหรอ อันนี้ก่อนอยากได้เท่าไหร่เนี่ยปีนี้
แล้วแต่
แล้วแต่อาโกฮะ แล้วก็รู้ไหมมันคืออะไรแต๊ะเอียอั่งเปาเนี่ย
แปลว่าเงิน
เงินเหรอ แต๊ะเอียคือเงินใช่ไหมฮะ ส่วนอั่งเปาคือซอง อ๋อ แล้วอยากได้เยอะไหม อยากได้เยอะอยากได้เยอะนะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กหญิงจารวีวิสัยดีค่ะ
อ๋อ ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับ
น้องธันวาค่ะ
แล้วรู้ป่าวว่าอั่งเปากับแต๊ะเอียเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกัน ไม่รู้อะค่ะ
ไม่รู้ความหมายมันเลยว่ามันคือ รู้ไหมมันคืออะไร
อั่งเปาคือเงินที่เขาแจกให้เป็นซองอะค่ะ
อ๋อ เป็นซอง เวลาถึงตรุษจีนเขาก็ให้อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ ยังไงขอบคุณมากครับ
เปาตั้งแต่โบราณตึกโบราณเมืองจีนเขาจะสืบทอดตกตระกูลมาคือ
ครับ
ปีใหม่เขาจะให้เด็กๆอั่งเปาอวยพรให้เขาโชคดี
อ๋อ
กี่บาทก็ได้ขอให้มีซอง4 บาทเขาก็นับเป็นเงิน
ครับผม
แล้วก็สืบทอดรุ่นอาโกรุ่นพวกคุณ
เด็กๆอาโกก็ได้ตลอดใช่ไหม
ได้ได้ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์นิธิวุฒินะครับ อยากจะให้อาจารย์ช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับด้านเรื่องอั่งเปาหน่อยครับ
ครับ คำว่าอั่งเปาเนี่ยมันมาจากภาษาจีนกลางนะครับคำว่าหงเปา
ครับ หงเปา
หงแปลว่าสีแดงเปาแปลว่าซอง
ครับ
คือซองสีแดงคราวนี้พอมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเราก็จะใช้คำว่าอั่งเปาคือเป็นภาษาแต้จิ๋วนะครับเพราะว่าคนไทยคนจีนในเมืองไทยเนี่ยคนแต้จิ๋วเยอะเขาเลยเรียกหงเปาเนี่ยว่าอั่งเปา
ครับผม ครับ ครับ
หมายถึงว่าซองสีแดงเนี่ยก็จะเป็นซองที่แบบว่าบรรจุ เงินเล็กๆน้อยๆนะครับหรือแล้วแต่เนี่ยนะครับมอบให้กับผู้น้อย
อ๋อ
นะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนแต๊ะเอียเนี่ยนะครับมันมาจากภาษาจีนกลางนะครับแปลว่า ย่าซุยเฉียนย่าซุยเนี่ยแปลว่าเงินซึ่งมอบเพื่อที่แบบเหมือนกับรับขวัญ
ครับ
ปีใหม่
อ๋อ
นะครับคราวนี้คำว่าแต๊ะเอียเนี่ยมันก็หมายถึงว่า สมัยก่อนเนี่ยให้เด็กๆปุ๊บเนี่ยเด็กมันก็จะผูกไว้ที่เอวคำว่าเอียเนี่ยภาษาแต้จิ๋วแปลว่าเอวคือเงินที่ผูกเอวนะครับก็พอให้ปุ๊บเนี่ยก็ไว้ผูกที่เอวกลัวเด็กไปทำหายเพราะฉะนั้นเนี่ย ได้เงินมาเนี่ยก็คือแต๊ะเอียหมายถึงว่ามอบเงินอันนั้นเนี่ยลักษณะว่าให้กับ เด็กๆหรือในความหมายในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆลักษณะโบนัส
ครับอ๋อ
นะครับอ๋อเป็นเงินแต๊ะเอีย
ครับ
เป็นเงินโบนัสนะครับ
ก็คือเป็นการอวยพรให้โดยให้ซองนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ไปเรียกว่าเป็นสิ่ง ให้กำลังใจให้
ครับ
ของขวัญ
ของขวัญปีใหม่
ลักษณะปีใหม่ของคนจีน
ครับโอเคครับงั้นขอบคุณ
แค่นี้นะครับครับยินดีครับผม
แล้วก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับ ว่าอั่งเปาหรือแต๊ะเอียซองนี้นั้นมีที่มาและความหมายว่าอย่างไร ยังไงตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานตลอดปี และร่ำรวยเงินทองร่ำรวยทรัพย์สินเฮงเฮงเฮงซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ผมกสินสุขสกุลวงศ์รายงาน